ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel หรือกับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมมือนี่อ่ามาอุดรพี่น้องนะครับผมมารถส่วนตัวนะครับผมมาแบบระมัดระวังนะครับผมมาไม่แวใส่ no สุงสิง no แวนะครับผม no แว no สุงสิง with some people with everyone นะครับผมมือนี่สิไปตรวจบ้านพี่น้องนะครับผมสร้างผู้รับเหมาอันบ้านเพิ่นมามาตรวจบ้านให้หน่อยว่าบ้านพี่เสร็จแล้วว่าสั้นบ้านคุณบิ๊กเสร็จแล้วว่าสั้นวันนี้ก็เลยมาอุดรนะครับผมเพื่อที่จะมาธุระด่วนคือมาตรวจบ้านก่อนที่จะ ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับผมวันนี้จะมาตรวจบ้านว่าเรียบร้อยบอแล้วก็สิมาเยี่ยมคุณพ่อด้วยนะครับผมแล้วก็น้องโกกิกระโดดขึ้นรถมาเมื่อกี้นี้
สวัสดีค่ะ
โกกิโดดขึ้นรถมาเมื่อกี้นี้
กระโดดขึ้นพ่นยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยค่ะ
เพราะว่าผ่านผ่านห้องพักน้องโกกิเมื่อกี้นะครับผมก็ให้สแกนไข้สแกนวัดไข้แล้วก็ตรวจเหยียดจมูกก่อนขึ้นรถ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะฆ่าเชื้อเรียบร้อยค่ะ
นะครับผมกะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านนะครับผมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ว่าเฮ็ดไว้อยู่อุดรพี่น้องมื้อนี้มาตรวจบ้านมาโดยเฉพาะมาตรวจบ้านโดยเฉพาะพี่น้องแต่ว่าเมียกับลูกบ่ได้มานำเพราะว่า อ่าเลี้ยวซ้ายเด้อ เพราะว่า มันไกลนะครับผมแล้วก็ผมมาเบิ่งไว้ก่อนเพราะเดือนหน้าเดือนหน้าถึงจะได้ขึ้นบ้านใหม่เพราะว่าดูดูดูเลิกไว้แล้วว่าประมาณเดือนหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตรวจเบิ่งก่อนเบิ่งตัวว่าเรียบร้อยบ่เป็นจะได้คากันกับอันผู้รับเหมาบ่นะครับผมแต่ว่าบ้านจะถึงใจบ่นะครับผมเข้าไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
ทุกอย่างพร้อม อ่า
อุ้ยหวดเดียวพี่น้อง หวนคักหวนเนี่ย ผิวอันสวยๆของพี่บ้านฟินแลนด์ก็ได้จะแหล่เบิด <laughs> ฮะ
ของฉันเด ของฉันบอกสิว่าแหลบ
ทั้งสาวทั้งสวยเนาะ
ความสาวความสวย
น้องพี่บ้านฟินแลนด์แหมอุ้ยช่วยสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มือมือมือมีมือหนึ่งทั่วมาพี่น้องเพิ่นมัดผมคือผู้ชายค่ะ
กินเขาพี่น้องคะกินเขาเนาะ
ตอนนี้เราก็จะมานะครับผมตรวจนะครับผมความเรียบร้อยของบ้านในวันนี้นะครับผมซึ่งบ้านก็
ค่ะ
เก้าจุดเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าแล้วนะครับผมที่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่จะเป็นน้ำแล้วก็ไฟ
ค่ะ ไฟ
ที่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าดำเนินการในเรื่องของทะเบียนบ้านอยู่นะครับผมตอนนี้ก็จะมีบ้าน
ค่ะ เนาะ
ที่ที่เสร็จแล้วนะครับผมเป็นอย่างแรกเลย
อันนี้เป็นอะไรคะพี่บิ๊ก
อันดับแรกคือตรงนี้จะทำเป็นโรงรถ ตรงนี้จะเป็นโรงรถพี่น้องเอาไว้จอดรถนะครับผมเวลามาจะเป็นโรงรถขนาดจอดได้สองขั้นพี่น้อง
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ อันนั้นบ้านคุณพ่อนะ บ้านคุณพ่อของน้องโกกีเบอรี่คุณสี
ค่ะ
พ่อสี อันนั้นเป็นบ้านพี่น้องเอออันนี้ก็คือบ้านที่เราสร้างเสร็จแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็คือถ้ามองเข้าไปก็คือ complete look แล้วนะคะทุกคน
เอออันนี้คือตรงอันนี้เราจะลาดปูนนะไม่ต้องตกใจนะตรงนี้เขาสิลาดปูนเบิดเรื่อยแต่ว่าตอนนี้เข้าบ้านแล้วพี่น้องแล้วแต่ตัวบ้านก่อนที่ซื้อนะครับผมแล้วแต่ตัวบ้านแต่ว่าตอนนี้คือ เพิ่นเก็บรายละเอียดอยู่พี่น้องตอนนี้เก็บรายละเอียดอยู่ติดไฟติดนู่นติดนี่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก่อนที่เราสิเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับผมวันนี้เราอย่าพูดแรงอย่าพูดแรงเพราะว่าเขาสื่อโทรศัพท์ใหม่คุณพ่อ
ไปไหนดี โอ้บ่แม่นอย่างนี้นะบอก
โกกีบอกว่าโกกีบอกว่า พ่อโทรศัพท์พังบอก
แมนจ้า
เออพยาบาลฟินแลนด์ก็เลยแวะซื้อมาพี่น้อง แวะซื้อมาพี่อย่าบอกให้มาพี่มาพี่มาพี่
แต่ว่านางใช้คุ้มนะ แต่ว่านางใช้คุ้มนะนางใช้
มามาในรถพูดแรงไม่ได้
อืม
ก็ก็คุ้มตั้งแต่ฉันยังไม่ไปฟินแลนด์อ่ะกลับมาก็ยังได้ใช้อีกอยู่
พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊กใช้สามปีใช่ไหมแล้วนางก็ใช้อีกสามปีก็เป็นหก
เออ เออทีนี้ก็เลยแบบนางแบบโทรศัพท์นางพังทีนี้ก็เลยแบบว่าไปซื้อมาให้ใหม่ นี่แหละนางอยู่ไหมปะ
อยู่ค่ะ อยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอก
ปิดประตู
โอเค เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็บ้านของคุณพ่อแต่ว่าไม่รู้คุณพ่ออยู่หรือเปล่านะครับผมต้องมาดูว่า คุณพ่อทำอะไรอยู่ ตอนนี้คุณพ่อก็นอน เล่นอยู่สวัสดีแฟนคลับเนี่ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาคุณพ่อเนี่ย
ครับผม
อืม มือนี้ก็ตัดผมทรงใหม่
ร้อน
อันนี้ทำสปาเท้าอยู่นะ
อันนี้อันนี้ทำอะไรบอกแฟน
นวดนวดสปาเท้าอยู่
นี่นั่น
โอ้มันร้อน
ไม่ไปทำความสะอาดพื้นไงมันดินเข้ามาเราก็ไปทำความสะอาด
อืม
ก็ร้อน
อันนี้ก็
นรก
ร้อนพี่น้องว่าเพราะว่าไม่มีฝ้านะครับเราจะทำฝ้าให้ใหม่อยู่เพราะว่าเราจะรื้อออกหลังคาจะรื้อออกแล้วก็ทำใหม่หมดนะครับ
ทำให้สิบชั้นอย่างเงี้ยพอดีไง
ก็
ฉัน
เราไม่เราจะรื้อแบบว่ารื้อหลังคาออกแล้วก็เทปเป็นแบบเล็กแล้วก็ติดฝ้าเพื่อความเย็นใส่ถนนกับความร้อนด้วย
อืม
นะครับผมกะ
ค่ะ
วันนี้มาตรวจบ้านก็เลยแวะมาหาคุณพ่อได้ยินข่าวว่าโทรศัพท์พังบอกแฟนคลับซิเอาไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเสียงเขาบ่นี่เอาไม่ไปเพื่อนเนี่ย
เสียงเขาบอ
เออโทรศัพท์
โทรศัพท์พังจริงหรือเปล่าบอกแฟนคลับหน่อยเผื่อเขาอยากโอนมาให้แบบ
โทรศัพท์
ช่วยเหลือ
แฟนคลับช่วยเหลือบริจาค
ไปเอาโทรศัพท์มาดูหน่อยอยู่นั่นน่ะ
เอาไปมาโชว์สิ
ต้องพาไปโทรศัพท์มาหน้าหน้าทีวี
พังอีดีบอหรือว่าต้มตุ๋นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พออยากได้เครื่องไหมหรือเปล่า
เออก็ต้มก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อต้มนะ
เอามาเบิ่งดู
น้องมีความบวมนะ
ไหน ทำไมถึงเป็นไรโทรศัพท์เป็นไร
น้องมีความบวม
โทรศัพท์คนนี้น่าจะประมาณสิบปีได้มั้งไม่ก็ใช้สิบ
ออก
อ่ะรุ่นนี้ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังไม่เป็นเมืองนอกแล้วเนี่ย
มา
ใช่
ตั้งแต่แม่แม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่าซื้อให้เครื่องแรกไอโฟน
ก็รุ่นนี้ แปดปีแล้วเครื่องนี้
ตั้งแต่อยู่มหนึ่งหรือมสองวะ
ตอนนี้ไอโฟนสิบสองออกแล้วหกหก
มันมันชาร์จเต็มแล้วคราว
ไอโฟนหก
จนแตกเขือบแม่
นี้
นี่แม่
น้องบวมออก
น้องแตกเขือบอยู่นะนี่
มันชาร์จเต็มแล้วคราวนี้พอเล่นไปประมาณห้าทีมันก็ดับไปเลย
อืม ตอนนี้ใช้อะไรยี่ห้ออะไรอยู่ตอนนี้
ก็ใช้ไอ้ ไม่ต้องใช้ดีละไม่เปลืองเงิน
อืม จะไม่ต้องติดต่อชาวโลก
ก็ติดต่อไงลูกหลานก็มีหมดทุกคนโทรศัพท์เราก็ประหยัด
โอ้ ประหยัดอืมประหยัดบอบอฟุ่มเฟือย
<sighs>
<laughs> เอาไม่ไปใกล้เนี่ยเขาจะวันนี้น่ะเออมีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมแบบฝากฝังลูกหลาน
ก็ฝากฝังไงเนี่ยลูกหลานแต่น้ำตาลน่ะ
อืม
ฝากน้ำตาลหน่อยถ่ายให้น้ำตาลให้หน่อย
มีบอน้ำตาลนะ
เออคนนี้แหละฝากฝังหน่อยอยากให้เออ มีอนาคตคล้ายๆไปพี่บิ๊กอ่ะ ถ้ามีโอกาส
อืม
ก็นั่นแหละ คนนี้คนนี้เป็นห่วงคนนี้เราเป็นห่วงมาก
ในโชว์หน้าดิ เดี๋ยวฉันหยิบไปไกลก่อนฉันอยากโควิด ก่อนในโซ่หน้า
คนนี้ก็อยากให้ฝากฝังไงให้เออ
อันนี้ลูกของป้าน้องนะฮะผมน้องอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิด
อืม
ก็เห็นกันมาตั้งแต่บ้าบ้าบอทุกวันนี้ก็ยังบ้าบอเขาเก่าอยู่ ซื้อน้ำตาลรู้จักกับเขาจะเขาจะหูจักก่อนแหละเพราะตอนนี้มันดูไหลดูไหล
ย้ำเขาไปอีกเผื่อมีคนใหม่ไม่รู้จัก
อ๋อ
ไม่ใช่อะไร
วันนี้ก็นี่ดิ
โอ้
โทรศัพท์ไหม
อะไรโอ้ขอบคุณมากๆแล้วเออเอาอืม
เปิดเบิ้งก่อน น้ำตาลมาถือไม้ให้นะรอด
อืม
มาเบิ้งไกลๆตัวนี้สีหน้าเขาได้โทรศัพท์ไหมนี่
เออโห อันนี้อะไรเนี่ย
โทรศัพท์กอบเกียรติจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้ขอบคุณครับป้าแสนกว่าบาทตัวเนี่ย อือหือเครื่องนี้เดี๋ยวไปใช้แล้วเอาไปหิ้งไว้บนหิ้งพระ
เปิดดูก่อนเลย
ซื้อใหม่
อยู่นั่นแหละ ดึงขึ้นเลยเออแล้วมันตกนะโทรศัพท์มา
อย่างนี้นะยังกับพัง ยังกับบลูแล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ย หนักมาอยู่นี่
โทรศัพท์มันอยู่แค่นั้นละ ตอนแรกเดี๋ยวมันเปิด
เออ
นี่เปิดเปิดดูเลยนี่
เออเออแล้ว
สีดำ
อืมแจมอันนี้อะไรเนี่ยถือไหมป้าเก้าหมื่น
ใบเซ็ต เก้าหมื่นอันเปิดเปิดเปิดเครื่องดูที่ติดไหมน่ะ ผิดทางอืม อันนี้ซิมซื้อใหม่เหรอเนี่ยนั่นนั่นเอาให้นะรอดด้วยนะ
เออขอบคุณมากแล้ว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 ซิมเก่าเราเนี่ย
ซิมเก่าใช้ก็ได้ซิมไหนก็ได้แล้วแต่เอาเบอร์ไหนก็แล้วแต่
สองซิมอยู่
สองซิมนะ
โอเค
สองซิม
สองเบอร์เลยเพราะว่าเอาไว้เล่นเน็ต
ถ้าอารมณ์แบบเสียยาขึ้นก็ใช้ซิมหนึ่งเสียยาลงก็ใช้อันหนึ่งสินะ
โอเคสัญญาให้มันทีสัญญา
มันมีเคสอันนี้อันนี้อันนี้มันแถมเคสด้วยนี่อันนี้ไหม
ขอบคุณครับ อันนี้คืออะไร
เคสมันแถมมาให้แล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมเลยครับนี่สบายแล้ว
ไม่ได้มาหาคุณพ่อมากี่เดือนแล้ว
ไม่รู้จำไม่ได้อะ
หลายเดือนได้พี่น้องสองสองเดือนเนาะ
จ้า
สองเดือนพี่น้องวันนี้ก็เลยมานี่พี่น้องมานี่แหละอัปเดตบ้านแต่ว่าบ้านเหลือเดี๋ยวเหลือไฟเหลือน้ำนะครับผมแต่กับเหลือเหลือลงรถเนาะ
เหลือครัว
เหลือครัว
แล้วก็กำแพง
กำแพง
นี่อะไรวะ
กำแพงให้ช่างให้ช่างอันเสนอราคามาอยู่นะครับผม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าสูงมากก็จะเอาอันใบใบอันใบใบตอง <laughs>
เออก็ดีไม่ไม่จะพูดถึงว่าตามหลักนะถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ทำด้านหลังก่อนก็ได้
ใช่ขั้นด้านหลังทำอยู่แล้วเพราะว่ากลัวเจ้าแม่นาคีมาสิเหลือ
ทำด้านหลังก่อน มันก็ด้านหลังมันมีคนเบื่อมันอะไร
มันกับโคตรเขาออกง่ายแห้งหลังเพราะว่ามันมีถนนอยู่ผุ่นด้วยพี่น้อง
ถ้ามันมีอะไรที่สำคัญก็แล้วไปอย่างเงี้ยจะเผื่ออะไรมันนั่นนี่
มีอยู่เพราะว่าเรากลัวเขามาขโมยเสาบ้านนะครับ
อืม
เสาบ้านเรา อย่าหนีดิ ขันเขามาลักเสาเงินฉันเธออย่าหนีดิ
ฟังเรื่องนี้เลย
นับใบพร้อมกลับมาเสาเงินยังอยู่คือเก่าบอสิบเอ็ดต้นสิบสองต้นกลับมาละสิบต้นนี่บ่ได้ดิ
สองเฮียเลยนะ
นับตั้งแต่บ้านคือบ้านใหม่ อันนี้ก็วันนี้ก็ได้โทรศัพท์แล้วนะครับผมเอาอวยพรในแฟนคลับเนี่ย ไม่อยู่เซบันนี่ ดีไปดีมากเอา
เออก็อวยพร
อวยความให้ลูกแล้วก็แฟนคลับแล้วก็หลานด้วยเหรียญหลานหลาน
อวยพรให้ทุกคนมีความสุข
อืม
แล้วก็ไอ้บิ๊กก็ให้มันเจริญเจริญนะดีแล้ว
อืม
แล้วแฟนคลับก็ขอบคุณครับที่ติดตาม
อะไรอีก ฝากถึงนาริตะหน่อยนาริตะจะมาวันที่มันขึ้นมาใหม่นาริตะนี่บ้านเห็นเธอเห็นไป
เห็นทุกตอนเห็นดูทุกวันนั่นแหละ
ไม่ของจริงนะ
เห็นแล้วไงก็มา
โอ้เออเห็นแล้วเห็นแล้วลืมลืมลืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วก็
แต่ตอนนี้ใหญ่แล้วตัวแล้วนะครับผมเจ็ดเดือน
เห็นแล้วเห็นทุกวันแหละคิดถึงนั่นแหละ
เห็นทุกวัน
ก็ ฉลาดดื้อ
ไม่ไม่
ฉลาดดื้อโอเคก็เห็นทุกวันนั่นแหละ
อืม
ก็
ฝากอะไรไปถึงแพรวพราวไหมเดี๋ยวแพรวพราวก็จะมาแล้ว
ก็ ฝากก็นั่นแหละรักมันบิ๊กกันละรักเท่ากันนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่รู้จะฝากอะไรก็พูดไม่ค่อยเป็นอะไร
ก็ว่าฝากงั้นฝากคำมาแน่เขาไป
ไม่เป็นไรหรอกก็หากันได้อยู่วันนี้หาเงินได้เกือบพันสองพันนั่นแหละ
อ๋อ ปาด
อืม
วันหนึ่งน่ะ
แต่ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมันจะคนที่อิจฉา
ปาดมือหนึ่งหางั้นในพันพันปะปู่ปะปู่สิบอสีเห็นยากขึ้นบอกว่า
ฝากถึงว่าปู
ฮะขอถึงปะปู่
มันไม่ใช่เงินบาทนะเป็นเงินกีบ
โอ้
โอ้ยตายแล้วบัดนี้
โอ้ยอุตส่าห์ว่าจะงั้นมาให้พี่น้องได้ยินข่าวว่าอัน ได้ยินข่าวว่าหาเงินในมือละพันสองพันเขาก็รู้สึกว่าได้หลายอยู่ดิ
ก็กีบกันมันก็เยอะอยู่นะ
ก็กีบไง
อ๋อกีบตอนนี้ก็โควิดเศรษฐกิจก็ไม่ดีตอนนี้ทำอะไรอยู่บอกแฟนคลับเนี่ยนี่ไปเรียนรถบอก
ก็อยู่บ้านทุกวันนี้ไปวิ่งรถก็มันก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกเพราะหน้าโรงพยาบาลมัน
คนก็ น้อยลง
หมอก็ไม่ให้ไปแล้วอย่างนี้มันเงียบแล้วก็ด้านหน้าโรงพยาบาลศูนย์มันจะมีเขาตรวจโควิด
อืม โอ้
แล้วก็ มัน
คือบ่บ่บ่เห็นงานแต่ว่าอ้วนเท่าไหร่พี่น้องกินอุดมสมบูรณ์นึกเอาพี่น้อง
อืมก็นั่นแหละมีอะไรก็กินนั่นแหละกินไปนั่นแหละ
แต่ว่าสภาพคนตกงานพี่น้องเบื้องเนี้ย เหมือนคนตกงานบอกจะว่า
ก็ลูกหลานเลี้ยงดี
อืมน้ำตาลนะบอกเลี้ยงดี
น้ำตาลก็ไถดี
ใช้ดี
ในแบบไหน
เอาพี่น้องโควิดนะครับผมโควิดก็จากบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมก็มอบทุนการศึกษาให้คุณพ่อ ห้าพัน บาทนะครับผม
การศึกษาเพื่อต่อยอด
ทุนการศึกษาเอาไว้เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้คุณพ่อนะครับผม
สาธุเจริญเจริญอืม
เอาขึ้นมาใบหนึ่ง
ไม่ได้ข้อมือแล้ว
อ๋อจะเตรียมมันกลับจะโชว์แหม
ได้งั้นเอาไปร้อยหนึ่งทอนมาเก้าร้อย
โอ้ <laughs> มาท่อนดอกกันนะมันเสียเปรียบ นั่นจะได้ท่อนอยู่พี่น้อง
ก็ ขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ แค่นั้นแหละครับไม่รู้จะพูดอะไร
วันนี้ได้โทรศัพท์ได้เงินสดโอ้ตั้งห้าล้านห้าหมื่น ห้าพัน ห้าพันนี่สิเก็บใบได้อยู่บอ
ก็ประมาณได้อยู่
อันนี้รถคุณพ่อพี่น้องผู้ใดซื้อเลขก็ซื้อไป สามหกเก้าแปด เดี๋ยวห้องจะให้เบอร์นะครับผมหม่องที่ห้องจะแก้ไขหลักกับปรับเปลี่ยนอีกตรงนี้นะครับผมก็คือ
ค่ะ
เพดานนะครับผมหลังคาเราจะรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะมีแบบว่าเรื่องของปลวกนะครับผมเข้ามากัดกร่อนของไม้นะครับเพราะห้องกับสีเปลี่ยนให้คุณพ่อพี่น้องกับสีเปลี่ยนออกหลังคาก็จะเปลี่ยนชุดใหม่เป็นเหล็กแล้วก็ติดฝ้าให้ก็จะน่าอยู่ขึ้นเนาะ
ค่ะ
ก็จะน่าอยู่คืออันนี้ห้องโกกีเบอร์รี่นอนชั่วคราวใช่ไหม
ระหว่าง ระหว่างที่รอบ้านพี่บิ๊กเสร็จก็คือแบบว่าก็คืออยู่แถวอยู่อยู่นี่ทาอยู่ห้องนี้รอ
ไปดูซิไปดูไปดู ก็น่าอยู่อยู่นะไม่ต้องย้ายออกหรอกก็อยู่นี่แหละ
ก็คือตื่นขึ้นมากับกับแบบกับแบบฉ่ำฉ่ำเหงื่อฉ่ำแบบ
อืมเอาโกกีตอนนี้เหรอ
ใช่ก็ฉ่ำเหงื่อฉ่ำอะไรอยู่ตื่นขึ้นมาหน้าก็ฉ่ำไปเลย
อื ม เดี๋ยวรอติดตามพี่น้องขอสีปรับปรุงบ้านอีพอนะครับผมก็คือหลังคาออกแล้วก็ทำใหม่ เราจะมาดูข้างในกันนะครับผม
อืม
มาพี่น้อง ก็
สูงอยู่นะ
โอ้ยมันยังหน้าตากล้องแล้วสิตาย อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นห้องโถง
นี่จ้าเปิดประตูออกมาเจออะไรบ้าง
ตอนนี้คือมีแต่ไฟยังไม่ได้ใส่พวกไอ้อะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวก่อนอันนี้คือห้องโถง ห้องโถงคือกว้างมากทุกคน
กว้างมากตีลังกาได้หลายตลบอยู่เนี่ย
อืม ห้องโถงคือกว้างมากอันนี้คือ ห้องหลักๆนะพี่น้อง ไปดูห้องครัว ห้องครัว
เปิดไฟได้ไหมคะ
ที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ
ได้นะเปิดไฟแล้ว
อันนี้เราคือบอกบอกบอกช่างว่าอยากได้ห้องครัวแบบ
เลิศ
สีแบบแจ้งๆแน่พี่น้องนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้
อืม ก็แจ้งอยู่นะ
อืม
ก็แจ้งอยู่
อันนี้คือบ้านเปล่าๆที่เรายังไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรเข้าไปนะครับผมเราจะมีแบบ
ค่ะ
built-in นิดๆหน่อยๆอยู่นะครับอืมมาพี่อีก อันนี้จะเป็นหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเห็นบ่จ๊ะ เห็นหน้าบ้านบ่จ๊ะ อืม เอออันหน้าบ้านนี่ก็จะปรับเป็นปูนหมดเลยนะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ห้องนี้ นะจ๊ะ อันนี้คือห้องผู้ใหญ่บ้านสิมานอนเวลามาอุดรก็จะมาพักก็จะมานอนนี่พี่น้องนะครับผมพรุ่งอ่าวันวันพุธเฟอร์นิเจอร์เข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
วันพุธเฟอร์นิเจอร์เข้าวันพุธเฟอร์นิเจอร์
ก็คงจะเห็นเต็มรูปแบบก็คือวันขึ้นบ้านใหม่
เออเราตรวจบ้านวันนี้วันนี้เรามาตรวจบ้านนะทุกคนสังเกตโคมไฟข้างบนสวยมาก
จ้า สวยนะ
เห็นไหม นี
มีความระยิบระยับ
่ ต่อไปห้องนี้เป็นห้องรับแขก อันนี้คือห้องรับแขกพี่น้อง
แขกไปไทยมาบ่
มุมนี้คือห้องมุมรับแขกนะครับ มุมห้องรับแขกก็จะมีเตียงนี่ลุยมากหรือว่าเพื่อนฝูงเพื่อนอย่างมากกับนอนห้องนี้พี่น้อง
ค่ะ
ห้องที่สอง ห้องต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยไม่ทำความสะอาดนะครับ
ห้องน้ำเข้าไปก็คือเหมือนญี่ปุ่นเลยนะแบบมีมีมีอันนี้พอไหมล่ะปิดประตูมันก็ยังอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
ห้องน้ำก็จะมีอ่าง ทุกคนมาดูสิเข้ามาดูทำไมกระจกมันติดเอียงวะ เอียงไหม เอียงนั่นนี่อันนี้เป็นมุมอาบน้ำพี่น้องมุมอาบน้ำไม่เคยนำห้องให้พร้อมเรียบร้อย เพิ่นแถม
เวลาเวลาเราปิดประตูปุ๊บมันจะจะเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นนะลองดูนะ
เออเพิ่นแถมฟรีอันนี้คือบ้านเปล่าๆได้ไหมของเรื่องบ้านเปล่าๆยังไม่ได้แบบว่าตกแต่งอะไรอันนี้ห้องโกกิเบอรี่ห้องที่สาม บ้านหลังนี้มีสามห้องนอน อันนี้ห้องน้องโกกิเบอรี่ที่แบบว่าจะมาอยู่เฝ้าบ้านให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยผมโกกิเบอรี่กับสิมาเฝ้าบ้านให้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในช่วงที่แบบว่าตอนนี้ก็จะมาเรียนที่อุดรเนาะเออกับห้องก็ประมาณนี้พี่น้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ห้องเปล่าๆห้องเปล่าๆวิวหลังบ้านอันนี้อันนี้วิวหลังบ้านพี่น้องแต่ว่ากสิปั๊บปั๊บ
ก็คือสว่างมากเลยนะสว่างเลย หาจากที่ไหนไม่ได้เลยนี่
ปั๊บไม่อีกพี่น้องอันนี้วิวหลังบ้าน เออ
อืม
ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่แหละก็สิเป็นแบบว่าบ้านหลังไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเราอยู่แบบว่าโอ้ยมาพักอาศัยพี่น้องเพราะว่าส่วนตัวข่อยนี่พี่น้องส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คืออยู่ยโสธรบาทที่นี่เฮ็ดไว้นี่เพราะว่าอย่างพี่น้องผมว่าเวลากลับมาจากยโสธรพามากลับมานอนมาพักผ่อนหรือว่ามาอาศัยนะครับผมหรือว่าอนาคตเฮ้าบลูเนาะไม่มีอะไรนอนเราก็ทำไว้นะครับผมกะให้น้องให้นั่นนี่นั่นมาอยู่พี่น้องไผเดือดร้อนพี่น้องป้องไปจากของ
ค่ะ
เลือดเนื้อเสื้อไขเฮาเดือดร้อนกะให้มันมาอยู่อาศัยได้
ค่ะ
นะพี่น้องกะมุมนั้นก็เป็นบ้านพ่อข่อยหลังนั้นพี่น้องเห็นบ่พุ่น บ้านคุณพ่อก็อยู่ใกล้ๆกันเลยอันนั้นบ้านพ่อที่ทำไว้ให้ นะครับก็จะอยู่ตรงนั้นเออ
ค่ะ
เดี๋ยวบ้านตกแต่งเสร็จแล้วเฮาจะมาเฮ็ดมุม home tour กัน
ต่างๆใช่ก็คือ
เอออันนี้คือ คร่าวๆเออคร่าวๆก่อนพี่น้องก็อัปเดตเนาะมื้อนี้มาตรวจสอบความเรียบร้อยของบ้านว่ามีจุดยังแบบว่าต้องแก้ไขบ่แต่ว่าก็เป๊ะเวอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะ
คร่าวๆก่อน ค่ะก็โอเคแล้ว
อืมโอเคพี่น้องนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้มาตรวจบ้านนะครับผมแต่ว่าเรายังเหลือพิธีขึ้นบ้านใหม่ของเราแล้วก็ เหลือตกแต่งภายในเนาะ
ค่ะแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
นี่นี่หน่อย เออกระตกแต่ง
แล้วรอดูวันขึ้นบ้านใหม่
ตกแต่งเบาๆเพราะว่าเอาไปแบบผ่านไปผ่านมานอนพี่น้องนะครับผมสิ้นปีอาจจะมีหนึ่งหลังเพิ่มในเมืองอุดร
แม่ ต้องรอติดตามรอชม
บ้านคุณย่าต้องรอติดตามพี่น้องหาเงินก่อน
ค่ะ
นะครับผมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PYB Finland ช่องโกกิเบอรี่ Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มานี่แหละจะสนิทแหละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นี่อยากสิเบาบอเห็นแตะกูเบาไร
ก็ <laughs> เดี๋ยวค่ะติดตามพี่น้องคะเดี๋ยวท้าเบิ้งมือขึ้นบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวกะอาจจะมีอะไรที่แบบแปลกตาอาจจะปรับเปลี่ยนไปมากกว่านี้นิดนึงเพราะว่า
ใช่
มันจะมีอะไรที่หลายๆคนต้องรอดูดีกว่า
ตอนนี้คือบริเวณบ้านต้องทำความสะอาดก่อนในบ้านก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยหน้าบ้านก็ต้องล้างเธอได้เป็นคนล้างกลับมาอีกรอบนึง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะดูดีก็นี่ ใช่ ค่ะ เดี๋ยวทำคลิปล้างบ้านให้ดูนะคะ
ถ้าจะขึ้นบ้านใหม่เดือนหน้านะครับผมโกกิก็ต้องล้างบ้านให้สะอาด
ค่ะ
นะครับผมถ้าล้างไม่สะอาดก็จะถือค้อนหนำหัว
ก็คือจะโดนล้างไปกับน้ำนะคะ
เออ อันนี้ก็จะเป็นรปภรปภประจำบ้านที่แบบมาเฝ้าบ้านให้นะครับผม
เป็นด่านหน้าของบ้านนะคะ
เออเป็นด่านหน้าของบ้านนะพี่น้องเดี๋ยวเอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ